เรามาถึงข้อที่ เก้า แล้วครับสำหรับการเฉลยฟิสิกส์ A Level ในปี หกแปด นะก็ตัวเนี้ยเขาให้มวลมานะครับว่ามีการแขวนมวล ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัมครับนะก็เขียนไปก่อนก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัม มวลเนี่ยถูกแขวนกับปลายด้านล่างของสปริงครับสปริงวางตัวแนวดิ่งโอเค ก็มีสปริงวางตัวแนวดิ่งแบบนี้มีมวลมาแขวนนะ อ่ะประมาณนี้แล้วปล่อยให้มวลสั่นขึ้นลงครับในแนวดิ่งโอเคมวลก็สั่นกลับไปกลับมาตรงนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจแล้วครับว่า ข้อนี้เขาวัดเรื่องของ simple harmonic อยู่แล้วเป็นโจทย์บท simple harmonic ครับ จับเวลาการสั่นครบสิบรอบเนี่ยได้ สิบเจ็ดจุดสาม วินาทีตรงนี้เขาให้อะไรเรามาเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าตอนนี้มันเหมือนเขาบอกมันเหมือนเขาบอกคาบมาไกลๆครับคือสิบรอบเนี่ย สิบเจ็ดจุดสาม วินาทีแล้วหนึ่งรอบล่ะ หนึ่งรอบเนี่ยมันก็คือสิบเจ็ดอุ้ย สิบเจ็ดจุดสาม หารสิบถูกไหมมันก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ครับวินาทีนี่คือเวลาที่วัตถุใช้เคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบ ซึ่งเราเรียกว่าคาบนั่นเองครับ โอเคนะเราเรียกว่าคาบ แล้วก็เพิ่มมวลเข้าไปอีก ศูนย์จุดสอง กิโลกรัมครับตรงนี้ อ่ะเพราะงั้นเราคงพอเห็นภาพคร่าวๆแล้วว่ามันเหมือนทำการทดลองอ่ะแต่เซตการทดลองสองครั้งนะครั้งที่หนึ่งใช้มวล เอ็ม หนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัมได้คาบออกมาเท่านี้ โอเคไหมแล้วก็ ครั้งที่สองก็เปลี่ยนมวลแค่นั้นเองนะครับก็ใช้ เอ็ม สอง เนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง บวก ศูนย์จุดสอง ครับแน่นอนว่ามันเป็นการเพิ่มมวลเข้าไปเนี่ยนะ ศูนย์จุดสาม กิโลกรัมโอเคอันนี้คือ เอ็ม สอง ครับก็คือตอนเอ่อตอนที่บวกมวลเพิ่มเข้าไปเนี่ย ศูนย์จุดสอง เนี่ยจากของเดิมคือ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็จะได้ว่าโอเค เอ็ม สอง มันคือ ศูนย์จุดสาม นะครับดูดีนะอย่าเผลอเอาค่านี้มาใช้เป็น เอ็ม สอง เลยนะครับนะโอเค แล้วก็ปล่อยให้สั่นในลักษณะเดิมเขาถามหาคาบของการสั่นครับว่าจะเป็นกี่วินาทีโอเค อันดับแรกครับข้อนี้เป็นตัวอย่างเลยของ ฟิสิกส์นะในในเรื่องที่มันอาจจะยากอะสำหรับน้องๆม.ปลายเนี่ยนะพี่พบว่าน้องๆหลายคนเนี่ยเรียนเรื่องของกลศาสตร์มาเนี่ยนะเรียนมาเรื่อยๆเนี่ยตั้งแต่การเคลื่อนที่แนวเส้นตรงเรื่องแรงและกฎการเคลื่อนที่อะไรสมดุลอะไรก็แล้วช่างเนี่ยนะก็โอเคก็พอไหวบ้างหรือว่าพอจะ ผ่านมาได้บ้างแต่พอเรื่อง simple harmonic เนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องที่น้องๆเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจกันเยอะมากนะครับคือมองว่ายากอะคือมองว่ายากนะแต่ว่าพอมาดูโจทย์ ที่ออกในสนาม A level เนี่ยพบว่าเฮ้ย พอเป็นเนื้อหายากเนี่ยโจทย์ออกง่ายซะงั้นเลยฮะนะครับโจทย์ออกง่ายซะงั้น เพราะงั้นเราต้องมาดูครับ โจทย์ออกง่ายนี่หมายความว่าอะไรที่พี่พยายามจะบอกนี่ก็คือว่าเฮ้ยมันใช้สมการสมการเดียวเลยด้วยซ้ำไปนะครับในการวิเคราะห์แล้วก็แก้หาคำตอบออกมาได้เลยเนี่ยนะแล้วก็ไม่ได้เป็นสมการที่ซับซ้อนอะไรด้วยคือเราต้องเข้าใจว่ามวลที่แขวนไว้กับปลายสปริงเนี่ยนะคาบของการสั่นเนี่ยครับมันคือสองพาย คูณด้วย square root m ส่วน k สมการนี้นะโดยที่ m เนี่ยคือมวลที่มาแขวนไว้แล้วก็ k เนี่ยก็คือค่านิดของสปริงนะครับเป็นค่าคงที่ครับกับขึ้นอยู่กับตัวของสปริงนะคือหมายความว่าถ้าสปริงไม่เปลี่ยนอะถ้าสปริงไม่เปลี่ยนอะ ค่า k นี้ก็ไม่เปลี่ยนโอเคนะค่า k นี้ก็ไม่เปลี่ยนนะครับโอเคสำหรับการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic เนี่ยนะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าเดี๋ยวพี่ไฮไลท์ไว้นิดนึงสองพายก็ค่าคงที่ k ก็ค่าคงที่แน่นอนครับว่า k เนี่ยมันเป็นค่าคงที่อยู่แล้วสำหรับในโจทย์ข้อนี้นะเพราะว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนตัวสปริงไงเพราะว่าถ้าสปริงมันถูกเปลี่ยนตัวไปเนี่ยนะสำหรับการทดลองสองครั้งเนี่ย k คงจะไม่ใช่ค่าคงที่หรอกครับแต่ว่าตอนนี้ k เป็นค่าคงที่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ย้ายค่านิดนึงว่า t หารด้วย root m เนี่ยพี่ต้องการให้ค่าคงที่มันไปอยู่ด้วยกันทั้งหมดครับก็คือสองพายหารด้วย root k เอ้ยโทษที อ่าใส่อย่างนี้ใส่อย่างนี้ root k เพราะงั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าเอาล่ะตรงเนี้ย t หารด้วย root m เนี่ยมันเท่ากับค่าคงที่ เขียนไว้เลยครับเท่ากับคงที่ ในความหมายก็คือว่าเราเขียน t หาร root m เนี่ยหรือว่า t ส่วน root m เนี่ยในสภาวะใดๆเนี่ยมันควรจะต้องเท่ากัน โอเคนะนะครับเพราะงั้นพี่เขียนได้เลยว่า ที หนึ่ง หารด้วย root เอ็ม หนึ่ง เนี่ยมันต้องเท่ากับ ที สอง หารด้วย root เอ็ม สอง แบบนี้นะครับก็เร็วดีครับวิธีแบบนี้ก็เร็วดีก็คือแปลความจากสมการเริ่มต้นเนี่ยนะก็มาว่าโอเคย้ายค่าคงที่ไปอยู่ด้วยกันและถ้า สิ่งนี้มันเท่ากับค่าคงที่ค่าหนึ่งหมายความว่าเราเขียนพจน์นี้ในสภาวะใดๆเนี่ยมันก็ควรจะเท่ากันโอเคนะสำหรับในกรณีของเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับที่ที่ k มันไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเราได้แบบนี้ครับได้สมการนี้มาจริงๆก็จบแล้วนะครับถ้าแทนค่าถูกคิดเลขถูกเนี่ยก็จบแล้วเพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าเออ simple harmonic เนี่ยเป็นเรื่องที่น้องบอกว่าเนื้อหายากมากแต่ โจทย์ออกง่ายมากนะครับก็คือสมการเดียวจบเลยนะสมการเดียวนะครับแล้วก็ ตีความหมายได้ว่าควรจะใช้รูปแบบสมการแบบไหนในการแก้หาคำตอบเนี่ยนะจัดเทอมนิดหน่อยเนี่ยก็ได้แล้วครับก็จะได้ว่า ที สอง มันเท่ากับ square root เอ็ม สอง ส่วน เอ็ม หนึ่ง คูณ ที หนึ่ง ครับ แบบนี้นะก็พี่คูณไปตรงนี้เนี่ยก็จะได้ว่าโอเค square root มันก็ครอบได้เลยเนี่ยนะสำหรับเศษส่วนตรงนี้นะก็จะได้แล้วครับ เอา เอ็ม สอง ไปแทนเนี่ย ศูนย์จุดสาม หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง ที หนึ่ง เนี่ยคือ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ครับ สุดท้ายเราได้ว่าตรงนี้มันคือ root สามคูณ หนึ่งจุดเจ็ดสาม โอเคซึ่งตรงเนี้ย เราต้องเข้าใจว่า หนึ่งจุดเจ็ดสาม เนี่ยนะ มันประมาณ root สามครับ โอเคไหมมันประมาณ root สามเพราะงั้นถ้าสมมุติว่าบางคนพยายามเอา หนึ่งจุดเจ็ดสาม เนี่ยนะ ไปคูณกับ root สาม ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดสาม อีกตรงๆเนี่ยนะมันก็อาจจะต้องใช้เวลานานถูกไหมแต่ถ้าเราสังเกตได้นิดนึงเนี่ยว่าเฮ้ยมีความไวนิดนึงมองปุ๊บรู้เลยว่า หนึ่งจุดเจ็ดสาม เนี่ยมันคือค่าประมาณของ root สามนี่นะเราก็จะได้ว่าโอเคตรงนี้มันคือ root สามคูณ root สามนั่นแหละ ก็เท่ากับสามวินาทีครับ ตรงนี้ก็ตอบแล้วนะครับสำหรับค่า ของการสั่นเนี่ยว่ามันคือสามวินาทีครับข้อเก้าก็มีเท่านี้ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ฝากไว้นิดนึงนะแม้ว่ามันจะยากเลยนะแต่การพยายามทำความเข้าใจเนี่ยมันไม่เสียหายครับเพราะว่าบางครั้งโจทย์ที่ออกแม้แต่ในสนาม A level ก็ตามเนี่ยจะเห็นว่าโอเคแม้เนื้อหายากเนี่ยแต่ข้อสอบออกง่ายครับเพราะฉะนั้นก็ตัวนี้ก็เป็นข้อเก้าครับของ A level ปีหกแปด